การโกงและโกหกคือธรรมชาติของมนุษย์แค่ถือบิตคอยน์คุณก็ไม่ต้องเชื่อใจใครอีกต่อไป จากประสบการณ์ในการใช้ชีวิตและการทำงานของผมเองเนี่ยผมได้ตกผลึกว่าคนเราล้วนเห็นแก่ตัว และสามารถโกหกเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง เอาตัวรอดและเอาเปรียบคนอื่นได้ตลอดเวลา ถ้าหากมีโอกาสเห็นช่องทางโกงก็แม่งโกงกันหมด เพราะนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ในการเอาตัวรอด ยิ่งเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ไม่สนิทบิดหมด บอกเพื่อนกันแต่ฟันทุกเม็ด ยิ่งโตยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าสัญญาปากเปล่า อะไรที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรมันน่ากลัวมาก ดังนั้นเวลาที่เราจะต้องทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ต่างๆ แบบนี้ เราจะต้องใช้บุคคลที่ 3 ที่น่าเชื่อถือมาเป็นตัวกลาง เพราะเราเชื่อใจว่าโอกาสที่จะถูกโกงน้อยกว่าดีลกันแค่ 2 คน keyword ที่น่าสนใจในคลิปนี้ก็คือ พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ในระบบที่ต้องเชื่อใจตัวกลางหรือบุคคลที่ 3 ในระบบการเงินโลกที่มีมาอย่างยาวนาน ยกตัวอย่างเช่น ธุรกรรมการเงิน เราก็เชื่อใจแบงก์การซื้อขายอสังหา เราก็เชื่อใจ agent เชื่อใจเจ้าหน้าที่รัฐกรมที่ดิน จะซื้อขายหุ้นสินทรัพย์อื่นๆ เราก็เชื่อใจโบรกเกอร์ จะเห็นได้ว่าการจัดการสินทรัพย์ต่างๆของเรา net worth ของเราเนี่ยพวกเราจะชินกับการเชื่อใจตัวกลางมาตลอด ให้เขาจัดการให้เขาเก็บให้ ให้เขาทำธุระให้ ซึ่งที่จริงระบบนี้มันดีมากนะ มันช่วยป้องกันการโกงและรักษาผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย แต่โลกของเรามันไม่ได้สีขาวขนาดนั้นทุกคน ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยรู้กันดี เมื่อมีคนเข้ามาในระบบเน้นนะครับว่าคนนะ การโกงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นั่นเอง คนบางกลุ่มเนี่ยพยายามหาช่องโหว่ในการเอาผลประโยชน์จากการเป็นตัวกลางได้ ประเด็นที่ผมจะเน้นย้ำในวันนี้คือการหลอกลวงการโกหกระดับโลกที่พวกเราชินชากันมานาน นั่นก็คือระบบการเงินโลกนั่นเอง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันธนาคารเนี่ยก็เปรียบเสมือนตัวกลางในการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับบุคคลระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เอกชนหรือว่าเฟดความเชื่อใจที่พวกเราให้อำนาจกับธนาคารในการควบคุมระบบการเงินนี่แหละที่ทำให้ชีวิตพวกเราเนี่ยชิบหายจนแล้วก็ลำบากรุ่นต่อรุ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต้นเหตุมีอย่างเดียวเลยก็คือเงินแม่งเฟ้อพวกแบงก์พวกเฟดนี่แหละมันอัดเงินพิมพ์เงินเข้ามาในระบบส่งผลให้เงิน fiat ในมือของทุกคนทั้งโลกเสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐก็พิมพ์เงินอัดเงินเข้ามาในระบบทำ QE พิมพ์เงินใช้หนี้พยุงเศรษฐกิจต่างๆ หรือแม้แต่แบงก์เอกชนที่มีระบบ fractional reserve banking เอาเงินไปฝากและไปปล่อยกู้ต่อ เกิดเงินปลอมๆทางบัญชีมากมายเงินเฟ้อมหาศาล เรื่องนี้เนี่ยผมเคยขยี้ไปในคลิปความจริงของเงิน fiat และระบบการเงินโลกที่กลุ่มนายทุนไม่อยากให้เรารู้ คลิปนั้นแซ่บมากสนุกมากใครสนใจเรื่องนี้กดเข้าไปดูกันได้ หรือจะดูทั้ง playlist เลยก็ได้เป็น playlist Sats นะฮะการปล่อยให้ธนาคารพิมพ์เงินเป็นว่าเล่นมา 50 ปีแบบนี้มันเกิดจากการเชื่อใจ การเชื่อคำพูดสวยหรูคำพูดโกหกหลอกลวงของเหล่านักการเมือง หรือคนมีอำนาจรวมถึงความไม่รู้เกี่ยวกับความเลวร้ายของเงินเฟ้อเชื่อปะนับตั้งแต่ปี 1971 ที่ดอลลาร์กลายมาเป็นเงินสกุลสำรองของโลกและถอดทองคำออกไปเนี่ยเงินดอลลาร์เสื่อมไปแล้วกว่า 99% 1 ดอลลาร์อำนาจในการจับจ่ายวันนั้นจนถึงวันนี้ต่างกันมหาศาล จากคลิป 1 ล้าน sat รวยกว่า 1 ล้านบาทจริงหรอที่ผมเคยทำเนี่ยผมเคยได้เอาปริมาณ M2 หรือปริมาณ Money Supply ของประเทศไทยเนี่ยมาเทียบกันให้ดูตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2025 ปรากฏว่าเรามีเงินเฟ้อในระบบเพิ่มขึ้น 6.01% ทบต้น เทียบเท่ากับ 158% ในเวลาแค่ 16 ปีเท่านั้น ใครอยากจะไป deep down ก็เข้าไปในคลิปนั้นกันได้ แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าเงินเฟ้อแล้วไง 6%เอง ยังไม่เห็นภาพยังไม่น่ากลัวใช่ปะเราไปดูข้อมูลใน Trading View ไปดูปริมาณ M2 หรือ Money Supply ในประเทศไทยกัน ซึ่งข้อมูลที่มี Data ครั้งแรกเนี่ยในปี 1997 ในมกราคมปี 1997 เนี่ยปริมาณ M2 ของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ 4.73 trillion หรือ 4.73 ล้านล้านบาท แล้วตัดไปที่ปี 2009 ครับ ปริมาณ M2 ทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ 8.06 trillion จะเห็นได้ว่าเวลาผ่านไปแค่ 12 ปีเนี่ยปริมาณเงินทั้งหมดเพิ่มขึ้น 3.87 trillion หรือคิดเป็น 81.82% หน่วย trillion หรือล้านล้านบาทเนี่ยบางคนยังนึกไม่ออกนะว่ามันเยอะขนาดไหนเนี่ยผมเอามาให้ดูล้านของล้านอีกทีกลับมาในปัจจุบันอีกนิดนึงจากปี 2009 ถึง 2025 โลกของเราเนี่ยได้ผ่านมาหลายวิกฤตเลยไม่ว่าจะเป็น Hamburger Crisis ไม่ว่าจะเป็นสงครามความไม่สงบทั่วโลกเกิดการทะเลาะกันมากมาย รวมถึงโควิด -19 วิกฤตเหล่านี้ส่งผลให้รัฐบาลต่างๆ รวมถึงสหรัฐเนี่ยต้องพิมพ์เงินออกมามากมายเพื่อพยุงและกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งผลให้ในช่วงเวลานี้เนี่ยเงินที่พิมพ์มันเยอะกว่าเงินเก่าในระบบมากหลายเท่าเลย มาจากข้อมูล Trading View นะครับมกราปี 2009 เนี่ยปริมาณ M2 ก็คือ 8.60 trillion เหมือนที่บอกใช่ปะแต่ในมกราปี 2025 ปีนี้ปริมาณ M2 เนี่ยมีมากถึง 22.37 trillion ผ่านไป 16 ปี ปริมาณเงินเพิ่มขึ้น 13.77 trillion คิดเป็น 160.12% จากตัวเลขนี้จะทำให้เห็นว่า 12 ปีตั้งแต่ปี 1997 ถึงปี 2009 เนี่ยปริมาณเงินเพิ่มขึ้น 3.87 trillion แต่ว่าในปี 2009 ถึงปี 2025 16 ปีที่ผ่านมา ปริมาณเงินเพิ่มขึ้นถึง 13.77 trillion ซึ่งตัวเลข 16 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันบอกเราว่าการพิมพ์เงินในช่วงหลังเนี่ยมันเป็นอัตราเร่งเว้ยแล้วมันพิมพ์มากกว่าเดิม 3 เท่า ซึ่งมันก็เกิดจากวิกฤตอะไรมากมายที่เกิดเยอะมากในช่วงหลังจากนี้เนาะคนทะเลาะกันเยอะมากเลยทั่วโลก แล้วปริมาณเงินมหาศาลที่เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าแบบนี้ก็ส่งผลให้เงินเฟ้อนั่นเอง สาเหตุที่ชีวิตเราเฮียทุกอย่างเราจนทุกอย่างก็ไอ้เพราะเงินเฟ้อนี่แหละทุกคนมันก็ทำให้เราเนี่ยจนลงอัตโนมัติ ถ้าใครยังไม่เห็นภาพอ่ะสมมติในปี 1997 คุณมีเงิน 100,000 บาท แล้วในปี 2025 คุณมีเงิน 500,000 บาท ผ่านไป 28 ปี เงินในบัญชีเยอะขึ้นด้วยเพิ่มขึ้นทั้ง 5 เท่ารวยขึ้นแต่แน่ใจเหรอ ถ้าหากเราเอาปริมาณ M2 มาเทียบของประเทศไทยเนาะ 100,000 บาทของคุณในปี 1997 เนี่ย เท่ากับว่าสัดส่วนเงินของคุณในปีนั้นเทียบกับ M2 ทั้งระบบเนี่ย มันจะอยู่ที่ 0.000000000211416 488 เลข0เนี่ยข้างหน้า 8 ตัวแบบนี้เลยทศนิยม หรือเท่ากับ 2.114 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 แล้วตัดมาปี 2025 คุณมีเงิน 500,000 บาทเพิ่มขึ้นในบัญชีเนาะขึ้น 5 เท่า แต่ปริมาณ M2 ในระบบเนี่ยมันไม่ใช่ 4.73 trillion ไง มันเพิ่มเป็น 22.37 trillion ส่งผลให้สัดส่วนเงินของคุณเมื่อเทียบกับ M2 ทั้งหมดเนี่ยมันจะเท่ากับ 0.00000000022351364 หรือ 2.235 คูณ 10 ยกกำลังลบ8เลข0เยอะมากไม่ต้องงงนะสิ่งที่ผมต้องการ point ในสิ่งนี้ก็คือเงินจริงถ้าหากคุณต้องไปเทียบ M2 ในระบบเนี่ย28 ปีผ่านไปสินทรัพย์ที่คุณคิดว่าคุณรวยขึ้น 5 เท่าเนี่ยจริงๆสินทรัพย์คุณเพิ่มแค่ 0.946 เท่าเท่านั้นนี่แค่ 28 ปีนะแล้วถ้าหากเงินในระบบยิ่งมากขึ้นไปกว่านี้แล้วตัวคุณเองหาเงินหรือเก็บเงินได้ไม่ทันอัตราของเงินเฟ้อเนี่ยคุณจะจนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นยังผมเอาตัวเลขมาให้ดูแล้วนะว่ามันแย่จริงเว้ยเงินเฟ้อเนี่ยแล้วคนที่แย่ที่สุดคือใครรู้ไหมก็คือพวกเรานี่แหละที่ไม่มีความรู้ทางการเงินอย่างถูกต้องหรือคนที่ไม่ได้หาเงินได้ทันเงินเฟ้อไม่ได้รวยขนาดนั้นซึ่งก็เป็นคนกลุ่มใหญ่ในโลกนี้แหละที่บอกว่าพอเราปล่อยให้เป็นแบบนี้เราก็จะจนลงอย่างไม่รู้ตัวพอข้าวของมันแพงเงินมันเฟ้อเงินในระบบมากขึ้นทำให้เงินใหม่หายากขึ้นเรื่อยๆเรื่องนี้ไม่ต้องบอกนะผมคิดว่าสถานการณ์นี้ทุกคนเจอหมดข้าวของแพงขึ้นเพราะว่าเงินมันเสื่อมค่าแล้วความเฮียอีกอันก็คือไอ้เงินเก่าที่เรามีอยู่อ่ะมันก็ดันเสื่อมค่าลงไปอีกเหมือนที่ผมยกตัวอย่างข้างบนไม่ได้รวยขึ้น5เท่านะรวยขึ้นแค่ 0.946 เท่าอย่างเงี้ยและนี่ครับปัญหานี้ครับคือสิ่งที่คนไทยและคนทั่วโลกส่วนใหญ่เผชิญอยู่ในตอนนี้ทุกคนเหนื่อยหมดทุกคนจนหมดเว้ยแล้วสิ่งเลวร้ายไอ้ความเฮียจากการพิมพ์เงินแล้วก็เงินเฟ้อพวกนี้มันหยุดไม่ได้นะการพิมพ์เงินในอัตราเร่งก็จะมีมากขึ้นไปเรื่อยๆส่งผลให้ยิ่งคนรุ่นหลังเราไปอีกก็จะจนลงอีกตั้งตัวได้ยากขึ้นอีกแล้วก็ใช้ชีวิตลำบากขึ้นไปเรื่อยๆเลขความเฮียที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยพวกเราเนี่ยปล่อยให้สิ่งเลวร้ายนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าความเชื่อใจและความรู้ไม่เท่าทันคำโกหกหลอกลวงของคนมีอำนาจนั่นเองขีดเส้นใต้ครับเงินเฟ้อที่มากขนาดนี้มันเกิดจากความที่จะเชื่อใจและความไม่รู้อะทุกคนพอมาเจอบิตคอยน์โลกของผมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงในเมื่อมีคนมีมนุษย์เข้าไปควบคุมระบบเท่ากับเชื่อใจไม่ได้เราก็แม่งไม่ต้องเชื่อใจใครเลยแล้วบิตคอยน์มันดันทำได้เว้ยมันออกแบบระบบให้เราเนี่ยไม่ต้องเชื่อใจใครอีกต่อไปในอดีตตัวผมคือมนุษย์เงิน fiat ที่ทำงานใช้ชีวิตใช้จ่ายแล้วก็ลงทุนแบบไม่สม่ำเสมอมาเป็น10ปีเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะรวยแหละ10ปีแต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นมันเกิดคำถามในหัวผมว่าอ่ะทำไมเรารู้สึกไม่มั่นคงเลยทั้งที่เราก็พยายามทำทุกอย่างแล้วซึ่งผมเคยแชร์ประสบการณ์ไปในคลิปรู้จัก Bitcoin แล้วมาเป็น Bitcoiner ได้ยังไงในส่วนนี้จะเป็นประสบการณ์ของคนในคอมมูรวมถึงผมเนี่ยจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองด้วยใครสนใจก็เข้าไปดูคลิปนั้นกันได้คุณพ่อซาโตชินากาโมโตะเนี่ยคนที่คิดค้น Bitcoin เนี่ยผมแบบ FC เขามากเลยเขาเนี่ยมีความเข้าใจสันดานดิบของมนุษย์สุดๆเขารู้ดีว่าระบบที่ผ่านตัวกลางที่ต้องอาศัยความเชื่อใจเนี่ยถ้าเกิดช่องโหว่แม่งโกงกันหมดดังนั้น Bitcoin ก็เลยถูกออกแบบมาให้ป้องกันการโกงตั้งแต่แรก Bitcoin เป็นการเงินไร้ส่วนกลางเป็นการเงินแบบกระจายศูนย์โดยที่มีคนจากหลายๆฝ่ายทำงานร่วมกันยกตัวอย่างเช่น Developer Miner Node แล้วก็ User แต่ละฝ่ายคอยตรวจสอบซึ่งกันและกันรักษาผลประโยชน์ของตัวเองโดยที่ไม่ต้องเชื่อใจกันเขารู้นี่มนุษย์เราเนี่ยเห็นแก่ตัวมนุษย์เราโกงทุกคนต้องเอาตัวเองก่อนดังนั้นก็ดีไซน์มาให้ทุกคนเนี่ยยังได้ประโยชน์แล้วก็มาตรวจสอบซึ่งกันและกันมันก็ทำให้ system เนี่ยแข็งแกร่งไปด้วยและยิ่งมีจำนวนผู้ใช้มีระบบ Network Effect เยอะทำให้ Bitcoin เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาจนถึงปัจจุบันอย่างที่บอกว่า system ของ Bitcoin เนี่ยถูกโปรแกรมมาให้ป้องกันการโกงมาตั้งแต่แรกโดยใช้การตรวจสอบจากคนหลายๆกลุ่มหลายๆหน้าที่ซึ่งมันโคตรสุดยอดเลยทุกคนซึ่งตัวผมเองเนี่ยอาจจะอยู่ในโลกที่เลวร้ายอาจจะมองโลกไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็สิ่งที่เจอมามันทำให้ผมไม่ค่อยเชื่อใจใครง่ายๆอยู่แล้วแต่จริงๆคนที่อยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อใจใครอยู่แล้วใช่ไหมเพราะถ้าหากทุกอย่างมันดีมันเชื่อใจได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดการหลอกลวงแบบนี้การโกหกมีทุกรูปแบบทุกคนคอยเอาผลประโยชน์จากคนอื่นตลอดเวลา ถ้ามีโอกาสด้วยโลกความจริงที่ผมอยู่ที่ต้องเอาตัวรอดแบบ high time preference แบบนี้แหละมันทำให้ผมเนี่ยชอบบิตคอยน์มากๆเพราะว่ามันลงล็อกทุกอย่างเลยเว้ยสินทรัพย์ความมั่งคั่งของเราเนี่ยเราสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องพึ่งตัวกลางและบิตคอยน์เองเนี่ยศึกษาเรื่องเดียวมันคุ้มนอกจากมันจะช่วยแก้ไขเงินระบบการเงินความมั่งคั่งของเราแล้วเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นในอีกหลายๆมิติหลังจากศึกษาเนี่ยผมค่อยๆเรียนรู้มันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ inspire ให้ผมเนี่ยยิ่งอยาก deep down ยิ่งอยากศึกษาเกี่ยวกับบิตคอยน์มากขึ้นถ้าให้กล่าวสั้นๆเนาะบิตคอยน์ก็คือระบบที่ออกแบบมาโดยเข้าใจมนุษย์อย่างแท้จริงมันถูกออกแบบมาจากความผิดพลาดในอดีตและสามารถพัฒนาขึ้นไปได้เรื่อยๆโดยอาศัย consensus หรือว่าฉันทามติของทุกคนในระบบแล้วในโลกนี้บอกเลยนะว่าบิตคอยน์เนี่ยเป็นสินทรัพย์เดียวที่ไม่เฟ้อทุกคนเพราะสินทรัพย์อื่นสามารถสร้างขึ้นมาได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทองหรืออสังหาก็ตามที่บอกว่ามันเฟ้อน้อยแต่มันก็เฟ้อได้กล่าวโดยสรุปในคลิปนี้นะครับข้อแรกการโกงและการโกหกคือธรรมชาติของมนุษย์เพราะเราอยู่ในโลกของเงิน fiat ที่ต้องเอาตัวรอดต้อง high time preference ต่อมาข้อที่ 2 ถ้ามองโลกแบบไม่สวยระบบไหนที่มีคนเข้าไปเกี่ยวข้องถ้าหากมีช่องโหว่โกงได้บางคนก็จะเลือกโกงระบบไหนที่เอาเปรียบคนอื่นได้เขาก็จะทำเช่นระบบการเงินโลกที่ต้องอาศัยตัวกลางพึ่งตัวกลางอยู่ตลอดสุดท้ายแบงค์นี่แหละเป็นคนที่เพิ่มเงินพิมพ์เงินเข้ามาในระบบส่งผลให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกที่ใช้เงิน fiat เนี่ยลำบากกันถึงทุกวันนี้ต่อมาข้อที่ 3 ในการเงินแบบเก่าการตัดสินใจครั้งใหญ่การตัดสินใจสำคัญสำคัญขึ้นอยู่กับคนมีอำนาจเพียงไม่กี่คนจากความโลภความเห็นแก่ตัวของความเป็นมนุษย์เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นก็จะคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองก่อนดังนั้นจะไปหาความเชื่อใจจากคนเหล่านี้ไม่ได้นะการที่เขามาพูดโกหกว่าจะช่วยพยุงเศรษฐกิจจะช่วยแก้ไขความยากจนแก้ไขกี่โมงถ้าแก้ไขจริงเนี่ยโลกไม่เป็นแบบนี้และระบบไม่ออกมาเป็นแบบนี้ต่อมาข้อที่ 4 เราถูกสอนให้เชื่อใจกับระบบการเงินโดยที่ไม่ตั้งข้อสงสัยมามากกว่า 50 ปี กี่เจนมาแล้วเนี่ยที่แบบไม่เคยคิดอะไรเลยส่งผลให้เวรกรรมตอนนี้ที่ทุกคนได้รับก็คือเงินเฟ้อมหาศาลแล้วคนก็จะชิบหายจนลงอย่างอัตโนมัติและเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้ายังไม่ถูกแก้ไขต่อมาข้อที่5 Bitcoin คือทางรอดเพราะมันคือเงินไร้ศูนย์กลางและถูกออกแบบมาให้โกงไม่ได้ตั้งแต่แรกตัดไฟแต่ต้นลมเลยเว้ยถึงแม้ว่า Bitcoin จะต้องมีคนหลายๆกลุ่มเนี่ยเข้าไป run เข้าไปดูแล network หรือเข้าไปทำอะไรก็ตามแต่ขั้นตอนที่คนเข้าไปเกี่ยวเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกฎเหล็กของ Bitcoin ในการเป็นเงินที่ดีเงินที่ไม่เสื่อมค่าได้เลยและสุดท้ายข้อที่6 Bitcoin คืออิสระมันเป็นสินทรัพย์ที่เราไม่ต้องเชื่อใจใครทั้งนั้นแต่นั่นก็เป็นความรับผิดชอบของเราเองทั้งหมดนะถ้าหากเราทำ seed หลุดโอน Bitcoin ผิด Bitcoin ที่เรามีทั้งหมดก็หายไปได้ทันทีเหมือนกันในคลิปนี้ผมก็หวังว่าท่านผู้ฟังทุกคนเนี่ยจะ concern ถึงระบบการเงินโลก concern ว่าระบบที่ต้องอาศัยความเชื่อใจที่เราชาชินกันอยู่เนี่ยมันดีพอไหมแล้วสันดานดิบของมนุษย์ที่พร้อมจะโกงพร้อมจะโกหกเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือผลประโยชน์ของพวกพ้องเนี่ยคุณจะยังอยู่ในระบบนั้นไหมแล้วถ้ามีบิตคอยน์ที่มันแก้ปัญหาพวกนี้และมันแก้ด้วยการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ต้องเชื่อใจกันตั้งแต่แรกมันดีกว่าปะนี่แหละคือเหตุผลที่ผมเลือกบิตคอยน์ถ้าใครยังไม่เชื่อนะวิธีที่ทำให้คุณศึกษาบิตคอยน์ได้เร็วที่สุดคุณต้องโดนแม่งโกงก่อนต้องโดนแม่งหลอกก่อนให้ได้บทเรียนสักทีแล้วคุณจะเริ่มเข้าใจบิตคอยน์จริงๆเหมือนกับผมเวลามีค่าศึกษาบิตคอยน์แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ